เวลามีคนมาชมใน ไอ จี ว่าหุ่นดี ไม่มีใครไม่ชอบหรอกค่ะ ดูดไขมันครั้งนี้คุ้มที่ตรงไหน มันเหมือนเราโยนพุงหมาน้อยของเราทิ้งไปเลยค่ะ บอกก่อนเลยค่ะว่าตอนแรกเนี่ยศึกษาดูเป็นสิบสิบที่เลย เพราะว่าจริงๆ แหล่งที่ดูดไขมันในประเทศไทยเนี่ยมันก็มีเยอะ แต่ว่าเราก็เข้าไปในกลุ่ม Facebook ค่ะ ที่เป็นปรึกษาดูดไขมัน เราก็รู้สึกว่ามีแต่คนแนะนำว่าให้มาดูดที่ The Young ค่ะ แล้วเราก็ติดตามเพจเข้าไปดูว่าเขาเนี่ยมีไลฟ์สดเกือบทุกวันเลยค่ะ แล้วเราก็เห็นว่า before and after เนี่ยเป็นยังไง ที่ชอบที่สุดเลยนะคะ รีวิวที่เนี่ยของเขาเป็นวิดีโอค่ะ รีวิวเยอะมากๆเลยนะคะ รีวิวทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างประเทศเลยค่ะ รู้สึกมั่นใจขึ้นมากๆเลยค่ะ มันแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าที่อื่นเนี่ยเขาเป็นภาพหลังทำใช่ไหมคะ มันอาจจะตกแต่งได้ แต่ว่าที่ The Young เนี่ยเราเห็นแบบ real ๆเลย วันที่มาปรึกษาดูดไขมันวันนั้นนะคะ ก็คุยกับคุณหมอประมาณ สิบ นาทีได้มั้งคะ แล้วก็ทำให้เรามั่นใจเลยว่าเราจะดูดไขมันที่นี่ แล้วก็มั่นใจว่าคุณหมอเนี่ยจะช่วยให้เราสวยได้ขึ้นแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ดูดไปประมาณ แปด เดือนค่ะ หลังจาก แปด เดือนตอนนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้น กล้าที่จะเอฟเสื้อผ้านะคะ มีทั้งเสื้อเอวลอยหรือว่าเอ่อบิกินี่ ตอนนี้ค่ะก็ชอบที่จะไปทะเล เพราะว่าจะได้ใส่บิกินี่เยอะๆค่ะ เวลาลงรูปใน ไอ จี ก็มีคนมาชมเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนที่ทำงานเพื่อนร่วมงานค่ะ เขาเห็นว่าเออทำไมเราดูเอวเล็กจัง เขาก็เข้ามาถามว่าเออไปทำอะไรมา เดี๋ยวนี้สวยขึ้น ลงรูปใน ไอ จี บ่อยนะ ไปทำอะไรมา บิกินี่รูปนั้นแซ่บนะ โละตู้ทิ้งค่ะ ก็เสื้อผ้าชุดก่อนมันจะเป็น feel แบบว่าเป็นเสื้อมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยแบบปิดพรางหุ่นเราค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็โละใหม่ เราเอาเซตเดิมไปขายใช่ไหมคะ แล้วเราก็ เอฟ เซตใหม่ที่เอ่อเล็กลงไซส์เล็กลงนะคะ แล้วก็เห็นเอวมากขึ้นมาไว้เป็นตู้ใหม่ของเราค่ะ ถ้าวันนี้มีคนมาถามออมว่าดูดไขมันที่ไหนดี คำตอบเดียวของออมคือ The Young Clinic ค่ะ